สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันนะครับ กับผมแบงค์นะครับในช่วงของ Bank Money Channel นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ Forex กันต่อในตอนที่ 2 นะครับ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้พูดถึงเรื่องของความรู้เบื้องต้นนะครับว่า Forex คืออะไรนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ currency pair หรือว่าคู่สกุลเงินนะครับ ว่าคู่สกุลเงินที่มีความสำคัญสำหรับการเทรด Forex นั้น มีคู่สกุลอะไร แล้วก็แต่ละคู่สกุลนั้น แต่ละคู่เงินนั้น แต่ละสกุลเงินนั้นมีความสำคัญกับเศรษฐกิจโลกนี้อย่างไรบ้างนะครับ ไปติดตามกันเลยดีกว่านะครับสำหรับสินค้าที่เป็นสกุลเงินนะครับ ก็คือตัวสินค้า Forex นี่แหละนะครับ คือสกุลเงินจะต้องอยู่เป็นคู่นะครับ เพราะว่าถ้าซื้อขายเพียงสกุลเดียว จะเป็นสินค้าที่แพงมาก และต้องใช้เงินลงทุนที่สูงครับ เพื่อทำให้สินค้าถูกลงก็เลยมีการนำสกุลเงินมาจับคู่เป็นอัตราส่วน และที่สำคัญเพื่อตรึงราคาสกุลเงินเอาไว้ ไม่ให้ผันผวนตามการซื้อขายของนักลงทุน และเพื่อให้สกุลเงินอยู่ในทิศทางนโยบายเศรษฐกิจของแต่ละประเทศนั่นเองนะครับ Currency pair เนี่ยก็คือหมายถึงตัวคู่สกุลเงินนะครับ ก็คือใบเสนอราคาของการเป็นอัตราส่วนของการแลกเปลี่ยนสกุลเงิน โดยสกุลหลักเทียบกับสกุลเงินที่เขาใช้ในการอ้างอิงนะครับ อย่าง cross currency เนี่ย อันนี้มันจะหมายถึงคู่สกุลเงินที่ไม่มี US ดอลลาร์อยู่ด้วย เช่น สกุล EUR GBP นะครับ ก็คือยูโรกับปอนด์นะฮะ หรือว่าจะเป็น EUR กับ JPY ยูโรกับเงินเยน อย่างนี้เป็นต้นนะครับในส่วนของ Euro Cross เนี่ย อันนี้จะเป็นอีกคู่สกุลเงินที่มียูโรอยู่ข้างหน้าเป็นสกุลหลักนะครับ เช่น EUR USD หรือว่าจะเป็น EUR GBP นะครับ เป็นต้น จริงๆแล้วมันก็ยังมีอีกนะ อย่างเช่นพวก Exotics ก็คือเป็นพวกคู่สกุลเงินที่มีเศรษฐกิจขนาดเล็ก หรือว่าเศรษฐกิจเกิดใหม่นะครับ เช่น USD NOK USD SGD นะครับ อย่างของในสกุลเงินที่บางประเทศก็เริ่มมีการเจริญเติบโต เช่นอย่างสิงคโปร์อย่างเงี้ยก็เริ่มมีการนำเอามาจับคู่กับดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับคู่เงินนะครับ เกี่ยวกับคู่เงินหรือว่า major currency ที่วันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะว่าแต่ละสกุลเงินนะครับ มีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ เราจะไปที่เงินยูโรก่อนนะฮะ European ยูโรสังเกตตัวย่อก็จะใช้เป็น EUR EUR หรือว่ายูโรนั่นเองนะครับ EUR เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นสกุลเงินที่ ใช้อย่างเป็นทางการของประเทศ สมาชิก ยูโรนะฮะ 16 ประเทศของสหภาพยุโรป มีขนาดเศรษฐกิจเป็นอันดับที่ 2 ของโลก และเศรษฐกิจขับเคลื่อนด้วยภาคบริการถึง 70% นะครับ ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB เนี่ยเขามีหน้าที่ ในการบริหารนโยบายการเงิน ของยูโรโซนนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ในการกำหนดพวกของอัตราดอกเบี้ยของประเทศในกลุ่มที่เป็นยูโรโซนนะครับ EUR ปัจจุบันนี้เป็นสกุลเงินสำรองที่ใหญ่ที่สุด เป็นอันดับ 2 นะครับ รองจาก US ดอลลาร์นะครับ และก็ประเทศเยอรมนีเนี่ยมี เศรษฐกิจ ใหญ่ที่สุดในยุโรป และใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ของโลกในปี 2012 นะครับ เยอรมนีกับฝรั่งเศสมีบทบาทในการเป็นผู้นำของสหภาพยุโรป อีกทั้งสหภาพยุโรป ประเทศในแถบยุโรปส่วนใหญ่ก็จะมี การค้าขายกับสมาชิกใน ยูโรโซน ประเทศคู่ค้าที่ใหญ่ที่สุดของสหภาพยุโรปก็คือ สหราชอาณาจักรนะครับ สหรัฐ จีน ญี่ปุ่น แล้วก็แคนาดานั่นเองนะครับ ก็ถือว่ามีความสำคัญนะในส่วนของ สกุลเงินตัวนี้นะครับ ยูโรนะครับ ต่อไปไปที่ ออสเตรเลียนะครับ เขาก็มี สกุลเงินที่ใช้อยู่ก็คือ Australian dollar นะฮะ หรือว่าเงินดอลลาร์ออสเตรเลียนตัวย่อคือ AUD นะครับ AUD ตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นหนึ่งใน ผู้ผลิตทองคำ เป็นอันดับที่ 2 ของโลกนะครับ ดังนั้นราคาทองคำก็จะมีการส่งผลกระทบต่อสกุล AUD นะครับ ออสเตรเลียเป็นประเทศสมาชิกใน G10 ออสเตรเลียมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 13 ของโลก ออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตสินค้าที่เป็นพวกโภคภัณฑ์ที่สำคัญ เช่นทองคำ ทองแดงนะครับ ดังนั้นสกุล AUD จึงมีความอ่อนไหวต่อการเคลื่อนไหวของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ ประเทศคู่ค้าที่ใหญ่ที่สุดของออสเตรเลียก็คือญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกา และก็นิวซีแลนด์ครับ ไปที่ประเทศแคนาดานะครับ ที่แคนาดาครับเขามีการใช้เงินสกุล Canadian dollar นะครับ หรือว่าตัวย่อคือ CAD นะครับ เงินดอลลาร์แคนาดานั่นเอง แคนาดาเป็นหนึ่งในผู้ผลิต น้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลก ดังนั้นเมื่อราคาน้ำมัน มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จึงมีผลกระทบต่อเงินสกุล ของ แคนาดานะฮะหรือว่า Canadian dollar แคนาดาเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่อันดับที่ 9 ของโลก แคนาดาเป็นประเทศที่มีปริมาณน้ำมันสำรองใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของโลก และผลิตทองคำ อันดับที่ 5 ของโลกนะครับ แคนาดามีเศรษฐกิจ ใหญ่เป็นอันดับที่ 9 ของโลก แคนาดาเนี่ยยังเป็นผู้ที่ ส่งออกพลังงานสุทธิ และเป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้าเกษตรรายใหญ่ ที่สุดของโลกนะครับ แคนาดาเป็นประเทศที่มีภาคบริการขนาดใหญ่ 70% ประเทศคู่ค้าของแคนาดาที่สำคัญมากๆเลยก็คือ สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร แล้วก็ประเทศจีนนะครับ ต่อไปไปที่ United Kingdom หรือว่าประเทศอังกฤษนะครับ ที่อังกฤษเนี่ยเขาใช้เงินปอนด์สเตอร์ลิงหรือว่าตัวย่อนะครับ GBP นะเงินปอนด์นะครับ อังกฤษเนี่ยเป็น ประเทศที่มีเศรษฐกิจ ขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 5 ของโลกนะครับ อังกฤษเนี่ยยังเป็น สมาชิกของ G7 G8 G20 NATO OECD แล้วก็ WTO หรือว่าองค์การการค้าโลก อังกฤษเป็นมหาอำนาจระดับกลางของโลก แล้วก็เป็น1ใน 5 สมาชิกถาวร UNSC นะครับ อังกฤษออกจากสหภาพยุโรปในปี 2016 ครับ เราเรียกกระบวนการนี้ว่า Brexit อังกฤษมีกรุงลอนดอนนะครับที่เป็นเมืองหลวงแล้วก็เป็นศูนย์กลางทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก จึงทำให้ช่วงเวลาที่ตลาดหลักทรัพย์ของอังกฤษเปิดทำการเนี่ยจึงมีปริมาณการซื้อขาย Forex มากถึง 34% ต่อวันนะครับ มีสัญญานุภาพทางทหารสูงอันดับที่ 4 ของโลก ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ด้วย อุตสาหกรรมหลักของอังกฤษก็คือเหล็กกล้านะครับ อุตสาหกรรมหนัก สิ่งทอรถยนต์เครื่องบินนะครับ ประเทศคู่ค้าของอังกฤษที่สำคัญมากๆเลยก็คือสหรัฐ เยอรมนี ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ ไอร์แลนด์นะครับ สินค้าส่งออกของอังกฤษก็จะเป็นพวกสินค้าอุตสาหกรรมการผลิตพวกน้ำมัน เครื่องดื่ม ยาสูบนะครับ ที่เรียกอังกฤษจริงๆแล้วก็คือเรียกเพื่อความง่ายเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือประเทศสหราชอาณาจักรนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นประเทศที่มีความสำคัญต่อ เศรษฐกิจโลกมากๆเลยทีเดียวสำหรับอังกฤษนะครับ ต่อไปนะครับไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาใช้เงินสกุล ที่เรียกว่าเป็นสวิสฟรังก์หรือว่า CHF นะครับ สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ไม่มีนายกรัฐมนตรีนะครับ สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีกฎหมายความลับของธนาคารที่ ดีที่สุดในโลก ทำให้เป็นที่ฝากเงินสำหรับ นักลงทุน นักธุรกิจต่างๆนะครับ สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ของโลก และค่าจ้างแรงงานก็สูงเป็นอันดับที่ 3 ของโลกด้วยเช่นกันครับ จริงๆแล้วที่ประเทศนี้มี ของกินที่อร่อยมากนะคือช็อกโกแลตนะครับ สวิตเซอร์แลนด์มีทองคำสำรองมากเป็นอันดับที่ 8 ของโลก สวิตเซอร์แลนด์อยู่ในทวีปยุโรป แต่ว่าไม่ได้เป็นสมาชิกสหภาพยุโรปนะครับ 80% ของการจ้างงานทั้งหมดมาจากภาคบริการที่สำคัญก็คือบริการด้านการเงิน การประกันภัย ประเภท ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ก็จะเป็นส่วนของ ธุรกิจที่สำคัญนะครับ ประเทศคู่ค้าที่สำคัญก็คือเยอรมนี สหรัฐอเมริกา อิตาลี ฝรั่งเศส และสหราชอาณาจักรนะครับ อุตสาหกรรมหลักคือพวกเครื่องจักร พวกเคมีภัณฑ์ เวชภัณฑ์ นาฬิกานะครับ สินค้าส่งออกก็จะเป็นพวกอัญมณี เวชภัณฑ์ เครื่องจักร คอมพิวเตอร์ แล้วก็พวกนาฬิกา เอาละครับ ต่อไปไปที่ประเทศที่มีความสำคัญ อันดับต้นๆของโลกเหมือนกันก็คือญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้เงินสกุลเยนหรือว่า Japan Yen นะครับ JPY Japan Yen ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับที่ 3 ของโลก รองจากสหรัฐแล้วก็จีน ญี่ปุ่นเป็น ประเทศที่ใช้สกุลเงินเยนหรือว่าตัวย่อคือ JPY เป็นสกุลเงินที่มีการซื้อขายกันมากที่สุดอันดับ 2 ของโลก และยังเป็นสมาชิกของ G8 O C DC และก็ OPEC ด้วยนะครับ 70% ของภาคบริการคือธุรกิจธนาคาร การประกันภัย การโทรคมนาคม ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ญี่ปุ่นมีบริษัทข้ามชาติจำนวนมาก ดังนั้นเนี่ยการส่งออกก็เลยมีความสำคัญมากสำหรับญี่ปุ่น นะครับ คู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นก็คือสหรัฐกับจีน ญี่ปุ่นเคยประสบปัญหาภาวะ เศรษฐกิจถดถอย นานถึง 10 ปีนะครับ ตั้งแต่ช่วงปีคริสตศักราช 1990 ถึงปี 2000 นะครับ จนกระทั่ง Bank of Japan หรือว่า BOJ เนี่ย ก็ได้มีประวัติว่าเข้ามาแทรกแซง ตลาดการเงินเพื่อให้เศรษฐกิจของญี่ปุ่นนั้นดำเนินไปตามนโยบาย ของประเทศนะครับ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของผู้ผลิต สินค้าที่ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น รถยนต์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ และปัจจุบันญี่ปุ่นเองก็ถือว่าเป็นประเทศที่ มีความเจริญก้าวหน้านะครับ สกุลเงินของญี่ปุ่นก็จึงจัดว่าเป็นสกุลที่มีความสำคัญในลำดับต้นๆของโลกด้วยเช่นเดียวกัน ไปที่นิวซีแลนด์นะครับ นิวซีแลนด์เนี่ยมีการใช้เงิน นิวซีแลนด์ดอลลาร์หรือว่า NZD ตัวย่อนะครับ นิวซีแลนด์มีภาคการเกษตรกรรมขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นฐานการผลิตหลักของสินค้าโภคภัณฑ์ ที่ได้จากการเกษตร ประมง นม ผักผลไม้ ปลา แล้วก็ป่าไม้นะครับ สินค้าส่งออกที่สำคัญก็คือพวกนม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ พวกเนื้อสัตว์ นะครับ มีการส่งออกไม้นะครับ เชื้อเพลิง เครื่องจักร คู่ค้าที่สำคัญก็คือออสเตรเลีย จีน สหรัฐ ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีใต้ครับ ไปกันที่เศรษฐกิจหลักของโลกอีกหนึ่งประเทศก็คือจีนนะครับ ที่จีนมีการใช้เงินหยวนครับ China หยวน หรือว่าตัวย่อคือ CNY ครับ จีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีการผลิตทองคำอันดับที่ 1 ของโลก เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจ เติบโตเร็วที่สุดในโลก แซงหน้าสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และสหภาพยุโรปในปี 2017 นะครับ จีนเป็นผู้ส่งออกสินค้ารายใหญ่ที่สุดของโลก และเป็นผู้นำเข้าสินค้ารายใหญ่ที่สุด เป็นอันดับที่ 2 ของโลก แล้วก็ยังมีเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของโลกนะครับ จีนได้รับการจัดให้เป็นรัฐ อาวุธนิวเคลียร์และมีกองทัพขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และยังถูกจัดว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกเทียบเท่ากับสหรัฐอเมริกาในอนาคต เงินหยวนกำลังจะกลายเป็นสกุลเงินที่ใช้เป็นทุนสำรอง ระดับโลกในอนาคตนะครับ แล้วจีนเนี่ยยังเป็นสมาชิกของ WTO และเป็นประเทศที่มีมูลค่าทางการค้าสูงเป็นอันดับที่ 3 ของโลก และมีมูลค่าเงินสำรอง ระหว่างประเทศที่มากที่สุดในโลกด้วยนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมปัจจุบันนี้จีนถึงเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเจริญเติบโตเร็วที่สุด และพร้อมที่จะก้าวกระโดด และแซงหน้าสหรัฐ ไปได้อีกไกลทีเดียวนะครับ ไปกันต่อแล้วกันนะครับ สุดท้ายเลยทีเดียวนะครับที่ ประเทศ มหาอำนาจตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็คือสหรัฐอเมริกานะครับ United States of America เขาใช้สกุลเงินดอลลาร์ครับ United States Dollar หรือว่า USD เวลาอยู่ใน Forex จะใช้ตัวย่อว่าเป็น USD นะครับ 85% ของธุรกรรมสกุลเงินทั่วโลกเกี่ยวข้องกับ USD และเป็นสกุลเงินสำรองหลักของโลกครับ อัตราดอกเบี้ยของสหรัฐมีความสำคัญมากกับเศรษฐกิจโลก และเป็นประเทศในกลุ่ม G7 เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ และมีการผลิตทองคำอันดับที่ 4 ของโลก สหรัฐเป็นประเทศที่มีแสนยานุภาพทางทหารเป็นแนวหน้าของโลก เป็นประเทศที่มีภาคบริการใหญ่เป็นอันดับที่ 4 นะครับ ใหญ่เป็นเขาเรียกเป็น 4 เท่านะเป็น 4 เท่าของภาคการผลิต และเป็นผู้นำภาคอุตสาหกรรมของโลก และมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามาก อย่างพวกปิโตรเลียม เครื่องยนต์นะฮะ เครื่องบิน อุปกรณ์การสื่อสาร เคมีภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ การแปรรูปอาหาร สินค้าอุปโภค บริโภค ป่าไม้ แล้วก็เหมืองแร่นะครับ ประเทศที่เป็นคู่ค้าที่สำคัญของสหรัฐก็คือแคนาดา เม็กซิโก ญี่ปุ่น สหราชอาณาจักรนะฮะ หรือว่าอังกฤษ แล้วก็ประเทศจีนนั่นเองนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นประเทศนะครับ ในแต่ละโซนนะฮะ ที่มีการใช้เงินสกุลหลักๆ เพื่อใช้สำหรับจับเป็นคู่เงินนะฮะ ในการเทรด ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเราก็เคยได้พูดถึงสกุลเงินต่างๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ ในครั้งต่อไปใครที่ติดตาม Bank Money Channel นะครับ โดยผมแบงค์เนี่ยนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังกันต่อนะครับ เกี่ยวกับสินทรัพย์ที่ในอดีตนะครับ บอกว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความมั่นคง มีความปลอดภัยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องเปลี่ยนคำนี้ใหม่หรือเปล่านะฮะ ในคลิปต่อไปจะมาติดตามเรื่องของทองคำกันดีกว่าว่าทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่มีความสำคัญยังไง แล้วทองคำมันเกี่ยวข้องอะไรกับการเทรด Forex กันบ้างครับ มาติดตามกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ